เราจะมาพูดถึง Egg Move กันครับ Egg Move นะครับก็คือท่าไม้ตายของโปเกมอนนะครับที่ได้จากการฟักไข่เท่านั้นนะครับเราไม่สามารถได้ท่าไม้ตายเหล่านี้จากการจับโปเกมอนตามธรรมชาติ การนำไปเรียนกับ Move Tutor อะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นการใช้ Egg Move ให้เป็นเนี่ยการสร้าง Egg Move ให้เป็นเนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญในการฟักไข่โปเกมอนและการเลี้ยงโปเกมอนมากๆครับเพราะว่าจะทำให้โปเกมอนของเรานะครับเก่งขึ้นนะครับมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะฮะ สำหรับ Egg Move นะครับก็ถือเป็นส่วนที่ค่อนข้างยากทีเดียวสำหรับการเลี้ยงโปเกมอนนะครับเอาละครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับเจ้าตัวนี้คือเจ้าพอเนียสครับเกิดมาเลเวล1นะครับเพิ่งฟักไข่ออกมาเลยนะฮะ ดูที่ดังจอเล็กทางขวานะครับท่าไม้ตายของเขาคือท่า Scratch ครับมีแค่ท่าเดียวนะเกิดมาไม่มีท่าอะไรเลยนะครับแต่ว่าการฟักไข่ให้ได้ Egg Move เนี่ย จะเป็นวิธีการที่ทำให้โปเกมอนที่เกิดมาเลเวล1นะครับมีท่านะครับท่าไม้ตายดีๆนะครับเกิดติดตัวมาด้วยเลยนะครับแล้วก็จะเป็นท่าที่ไม่สามารถหาได้จากที่อื่นด้วยนะครับนั่นก็คือเราจำเป็นจะต้องใช้วิธีนี้ในการได้มันมานั่นเองครับ ดังนั้น ถ้าหากเราใช้ การฟักไข่แล้วทำ Egg Move ให้เป็นเนี่ยโปเกมอนที่เกิดมานะครับก็จะมีท่าดีๆมาใช้เลยนะครับแล้วก็เป็นท่าพิเศษที่หาไม่ได้จากที่ไหนด้วยนะครับ เอาละครับก่อนอื่นนะฮะ เมื่อ เราจะทำ Egg Move เนี่ยก่อนอื่นเราต้องรู้ข้อมูลของ โปเกมอนตัวนั้นก่อนนะครับว่าเขามีท่า Egg Move อะไรบ้างนะครับและหาได้ยังไงนะฮะ ก่อนอื่นครับให้เรานะครับ ไปดูที่ เว็บไซต์ Celebi นะครับที่ผมสอนไปนะนี่ครับ มาที่เว็บไซต์ Celebi นะครับ แล้วก็ เลือกมาที่หัวข้อนะครับที่เป็นข้อมูลของเจ้าพอเนียสหรือว่าเจ้าโคมาตานะตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ครับมาที่หน้านี้ครับแล้วเราเลื่อนลงไปเลยครับ เลื่อนลงไปนะฮะ ไปที่หมวดอันนี้ครับหมวด Egg Move ครับเราจะเห็นอันนี้ฮะ นี่ครับ ในหมวดนี้เขาจะบอกว่าโปเกมอนตัวนี้มี Egg Move อะไรบ้างที่สามารถเรียนได้นะครับอย่างเจ้า โคมาตานะตัวนี้ก็สามารถเรียนท่า Headbutt Mean Look Psycho Cut Pursuit Quick Guard Revenge นะครับ Stealth Rock แล้วก็ Sucker Punch ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าท่าที่ผมสนใจอยู่ตอนนี้คือท่า Psycho Cut ครับ ผมต้องการจะให้เจ้าพอเนียสเนี่ยเกิดมาปุ๊บมีท่า Psycho Cut เลยนะครับแล้วก็ท่านี้นะครับ ถ้าเราอยากจะได้เราก็ต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นครับเราจะต้องให้มันเกิดมามีเลยนะครับ แต่ว่าเราจะได้มันมายังไงนะครับ นั่นก็คือเราต้องมีพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ที่มีท่านี้นั่นเองครับคือเราต้องใช้โปเกมอนตัวผู้นะครับที่มีท่านี้นะฮะ มาผสมกับเจ้าโคมาตานะตัวเมียนะครับ เพื่อให้ได้ออกมานะครับ เราก็ต้องไปดูกดคลิกที่ detail ด้านหลังครับนี่ครับ detail ของท่า Psycho Cut นะกดคลิกเข้าไปนะฮะ เว็บจะส่งมาที่หน้านี้ครับหน้านี้จะบอกครับว่าท่าไม้ตายเหล่านี้นะครับ สามารถหาได้จากพ่อพันธุ์ตัวไหนบ้างนะครับอย่างท่า Headbutt สามารถหาได้จาก นี่ครับ Slipper อะไรเหล่านี้นะฮะ แล้วก็ให้เราดูพยายามดูที่ช่องแรกเอาไว้นะครับถ้าช่องแรกไม่มีค่อยๆไปดูที่ช่องอื่นนะฮะ เราไปดูที่ท่า Psycho Cut ครับท่านี้นั่นเองเจอแล้วนะครับ ท่านี้นะครับเรียนโดยเจ้าฟูดินหรือว่ายุนเกลเลอร์นั่นเองนะครับ ที่ผมให้ดูช่องแรกเนี่ยเพราะว่า ให้ดูช่องแรกนะครับเพราะว่า มันจะสามารถเรียนได้โดยการ level up นั่นเองนะครับคือหาง่ายนั่นเอง ดังนั้นแค่เราไปหาเจ้าฟูดินหรือว่ายุนเกลเลอร์นะครับตัวผู้นะครับในภาค XY นะครับและเอาไป up level นะครับให้ได้ Psycho Cut มานะครับแล้วก็นำพ่อพันธุ์ตัวนี้ไปผสมกับเจ้าโคมาตานะตัวเมียนะครับเราก็จะได้ ลูกในรุ่นถัดไปออกมานะครับที่มีท่า Psycho Cut เกิดมาด้วยนะครับ เอาละครับเมื่อเรารู้วิธีแล้วเราจะไปลองสาธิตกันเลยครับ เอาละครับ เราก็ได้นี่ครับเจ้าโคมาตานะตัวเมียนะครับเลเวล1อย่างที่เห็นว่าไม่มีท่าอะไรเลยนะครับและตัวต่อไปครับผมได้มาแล้วนั่นก็คือเจ้า ฟูดินนะครับ อันนี้เป็นฟูดินตัวผู้นะครับดูที่จอเล็กนะฮะเป็นตัวผู้และมีท่า นี่ครับมีท่า Psycho Cut นะครับท่านี้ครับ นี่ครับเราพร้อมนะฮะ มีพ่อพันธุ์ที่มีท่า Psycho Cut และมีแม่พันธุ์นะครับตัวเมียสำหรับพร้อมสำหรับการฟักไข่แล้วก็ เริ่มเอาไปฝากได้เลยครับ นี่ครับเข้าไปเลยฮะ และเราก็ทำการ ฝากเข้าไปเลยครับนี่ครับโคมาตานะตัวเมียนะฮะ และฝากฟูดินตัวผู้เข้าไปครับ ฟูดินตัวผู้มีท่า Psycho Cut นะครับดังนั้นโปเกมอนนะครับรุ่นถัดไปที่เกิดออกมาก็จะมีท่า Psycho Cut แน่นอนครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันเลยนะครับว่าไข่ที่ฟักออกมาในรุ่นถัดไปนะครับจะมีท่า Psycho Cut อย่างที่บอกไว้จริงๆหรือเปล่านะครับ เอาละครับไข่ของเราฟักแล้วนะครับเจ้าโคมาตานะรุ่นที่2นะครับรุ่นนี้เราจะมี Egg Move ด้วยนะครับ เอาละครับเรารอมันทำการฟักก่อนครับ ออกมาแล้วครับโคมาตานะนะฮะ สำหรับการฟักไข่นะครับยิ่งเราฟักไปนะมันก็ยิ่งเก่งขึ้นนะฮะ เอาละครับไปดูกันเลยครับ นี่คือโคมาตานะรุ่นที่2ทั้ง5ตัวนะที่ผมทำการฟักไข่มานะครับเห็นไหมครับนี่ว่ามีท่า Psycho Cut แล้วนะครับนี่ก็คือการสร้าง Egg Move นะครับให้กับโปเกมอนนั่นเองครับเกิดมาปุ๊บเก่งเลยนะฮะเกิดมาปุ๊บมีท่าดีๆใช้เลยนะครับแล้วก็เป็นท่าพิเศษที่ ไม่มีวิธีอื่นที่จะหาได้แล้วนะครับนี่ครับ5ตัวมีหมดเลยครับท่า Psycho Cut นะครับ เอาละครับก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้วิธีการทำ Egg Move แล้วนะครับก็ วันหลังนะครับ เวลาเราจะสร้างโปเกมอนสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็อย่าลืมไปดู Egg Move ให้ดีด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดท่าดีๆไปนะครับ เอาละครับ เมื่อเราพร้อมแล้วก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับการทำ Egg Move นะครับ